ต่อกันที่สำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะฮะได้มีการจัดเวทีปัจฉิมนิเทศนะครับการจัดการผังน้ำลุ่มน้ำป่าสักเวทีที่ 2 จังหวัดสระบุรีนะครับเร่งระดมความคิดเห็นทุกภาคส่วนต่อการศึกษาโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสแกกรังป่าสักเจ้าพระยาท่าจีนโดยนายทรงเกียรติขำทองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารจัดการลุ่มน้ำ 1 ผู้แทนสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเปิดเผยภายหลังจากการประชุมผังน้ำครั้งที่ 4 นะครับพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักเวทีที่ 2 โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสแกกรังป่าสักเจ้าพระยาท่าจีนณโรงแรมมวกเหล็กพาราไดซ์รีสอร์ทจังหวัดสระบุรีว่าสทนช.ร่วมกับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจัดการประชุมผังน้ำครั้งที่ 4 เพื่อเสนอร่างผังน้ำรายการประกอบผังฉบับร่าง 3 รวมทั้งการใช้ประโยชน์ผังน้ำและข้อเสนอแนะต่างๆสำหรับทั้งประชาชนและหน่วยงานตลอดจนข้อเสนอแนะด้านเกณฑ์การเตือนภัยและการบริหารจัดการน้ำคู่มือการใช้ผังน้ำและการใช้งานข้อมูลผังน้ำในรูปแบบแผนที่ซ้อนทับภาพถ่ายทางอากาศซึ่งแสดงบน Google Earth นะครับให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียได้ทราบและร่วมพิจารณาให้ข้อเสนอแนะต่อร่างผังน้ำและร่างรายการประกอบผังน้ำโดยรับเกียรติจากนายเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะฮะเป็นประธานในการเปิดการประชุมมีแขกผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักเวทีที่ 2 ครอบคลุมจังหวัดสระบุรีนะครับ จังหวัดลพบุรีจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วยครับ